เราพยายาม จ้ะมา ถึงพิธีแห่ขอฝนกันอีกแล้วครับผม มา ก่อนเราจะใส่ครับก่อนเราจะสอดใส่เข้าไปครับมันก็จำเป็นที่ต้อง ใช้ตัวนี้หน่อยตัวนี้หน่อย ตอนนี้ใส่เยิ้มไปก่อนเลยนะครับ ทีนี้ฝาของใบนี้แตกมาด้วยนะ เขาค่อนข้างที่จะฝืดและหนืดมาก ไฟ over เหรอ เห็นไหมเขาหนืดมากเขาฝืดมาก จ้ะมา ลองใส่แล้วตั้ง position ดูก่อนซิว่าไหวไหม ได้ไหมหนู การที่เราใช้ไขควงที่มี bit holder นะครับตามไซส์แบบนี้ผมจะบอกว่า ข้อดีเยอะมากนะ สะดวกนะครับ สะดวกยังไม่เท่าไหร่คือเสถียรนิ่งนะครับแล้วก็ การใส่กลไกของเจ้าตัวนี้เลยอ่ะจริงๆมันจะมีอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมคืออันนี้ ไอ้กลไกนี้ใช้ปอนเท่าไหร่ 0.4 ใช่ป่ะ เราจะมีตัวนี้ที่เป็นปอนด์นะครับเราตั้งไว้ที่ 0.4 นะครับอ่ะประมาณนี้ เดี๋ยวไม่ใช่ 0.4 นี่นะดูประมาณนี้นะเห็นไหม 0.4 นะ ประมาณนี้ครับ นี่แหละ นะครับอุปกรณ์เครื่องมือครับใครจะว่าเราเวอร์ก็แล้วแต่ครับตามใจนะครับอย่าพูดไงพูดได้เลยนะครับแต่เราบอกแล้วว่าพอเราทำงานเราลงงานอะไรอ่ะเราลงงานที่มันโอเวอร์อยู่แล้วนะครับอะไรที่เป็นมาตรฐานถ้ามันดีได้มากกว่ามาตรฐานที่ควรจะเป็นผมก็ทำในสิ่งนั้นแหละ ง่ายครับ ตอนแรกเราใช้ ตัวนี้นะ เราใส่ไป 0.4 นิวตันนะครับ เนี่ยเราไขไปเถอะไขไปเถอะ ถึงคือจบคือพอนะครับ ไม่ฝืน แค่นี้นะครับ ใช้ปอนไข ความแม่นยำ 100% ครับผมแค่นั้น นะ ทุกอย่างทุกขั้นตอนครับมันต้องเรียบเรียงเพราะมันมีรายละเอียดอยู่ในตัวมันนะครับเราจะไม่เขาเรียกว่าอะไรเราจะไม่ต่ำกว่ามาตรฐานนะแน่นอนนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นกรอบแกก ประมาณนี้นะครับ ปกติเราก็จะใช้อันนี้อันเดียวใช่ไหม แต่ผมว่ามันไม่เป๊ะ จัดนะครับรออะไร ไปนะ ไปนะ จบ แค่นี้นะครับ นี่คือปอนที่เราควรจะให้เขานะครับ อ่ะมา เดี๋ยวก่อนใส่ครับ เทสที่ตัว shield visor ก่อนนะครับว่า ได้หรือยัง ตัวนี้เป็นกลไกตัวเดียวกับ RR5 เป็นรหัสเดียวกันนะครับมันสามารถใช้กลไกและฝาข้างของ RR5 ได้เลยนะครับแต่ว่าตรงรุ่นครับดีที่สุด ฝาและกลไกเขาอะ เอางี้ผมให้ดูฝาก่อนฝาเราลงเซรามิกไปเรียบร้อยแล้วเราไม่อยากจะอะไรกับเขามากฝาเขาแตกนะครับฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้มีเช่นกันประมาณนี้นะครับอันนี้คือเขาเป็นมาอยู่แล้วนะครับทางเจ้าของเองก็ทราบนะครับ ว่าเราตอนใส่แล้วก็เอาลงไปอีกหน่อยนะครับตามร่องตามรางนี้นะครับ เยื้อมไปก่อนลูกเยื้อมไปก่อน ทีนี้ ก่อนจะลงฝานะครับ เทสดูตรงนี้ ลื่นลื่นถือว่าลื่นมาก ถือว่าลื่นมาก ลื่นจริงนะครับ ประมาณนี้ โอ้ ลื่นลื่นจับลื่นจับนะครับ การใส่ฝาเนี่ยนะครับเราระมัดระวังอยู่แล้วแหละแน่นอนการระมัดระวังเราให้เป็นที่หนึ่งอยู่แล้วเราจะไม่ไปทำให้หมวกของลูกค้าพังเพิ่มหรือว่า อะไรเพิ่มในเชิงลบนะครับ โอเคดูฝาฝั่งนี้นะ โอเคเข้าแล้วนะครับ โอเคเข้าละทีนี้ ถึงขั้นตอน การใส่ชิลแล้ว ใส่ชิลนะครับทุกอย่างจะไม่มีการฝืนการขืนและไม่มีการดันทุลังอะไรเข้าไป แน่นอนเมื่อกี้เราใส่ตัวสารหล่อลื่นไปค่อนข้างหนาเลยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเพื่อ save ฝาครับ เราใส่เพื่อ save ฝานะ โอเค ผมว่าได้แล้วนะ โอเค น้ำหนัก position อ๋อ ข้างนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะว่าฝามันแหกมานะครับ มันจะดูไม่ firm เท่าไหร่ เออ เฮ้ย แปลกๆอ่ะ ข้างเนี้ย เดี๋ยวดูกันนะ ได้ โอเคครับ ถ้าคุณทนแรงกระแทกกับการเปิดชิวหน้าได้ เท่ากับคุณผ่านครับ โอเค จบ มา งั้นเดี๋ยว อีกสักครู่ครับ ปิดจ็อบกัน ครับผม มา เสร็จจบพร้อมส่งกลับครับผม TT Doohan นะครับ อยู่ในโมเดลของ QauntumJ นะครับ เดี๋ยวนะ ลืมหมวกใบนี้อายุเท่าไหร่เนี่ย หมวกใบนี้ปี 16 ครับ ใบนี้ ตอนนี้ปี 24 ครับ หมวกใบนี้อายุประมาณ 8 ปีนะครับ 8 ปี ของเข้ามาแก้ไขเรื่องขอบยางครับ ขอบยางหลุดมาเลยนะครับ ทั้งใบนะ ก็ติดกลับไปแล้วใบนี้ครับ งานมันโอเวอร์มากๆ มัน Load มากๆ เพราะว่าขอบยางครับ ติดยังไงก็ไม่สนิทแล้วทำกันหลายรอบมากครับ ดูนะ มันจะมีระยะห่าง เท่านี้ จริงๆอ่ะ เราอ่ะจะทำให้มัน smooth ได้มากกว่านี้ แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็น กาวที่ไม่ใช่กาวเดิมโรงงานนะครับ แล้วกาวพวกนี้มันเซ็ตช้ามาก เพราะฉะนั้นครับ ก็ช้าแต่ชัวร์ดีกว่านะครับ ไม่อยากส่งงานไปแล้วก็เด้งกลับมาให้แก้ไขในจุดเดิม อันนี้คือเราจะไม่โอเคนะครับ โปรแกรม Full Detailing ครับ จะตั้งต้นตั้งแต่การรื้อล้างตรวจสอบเช็คอะไรทุกจุดนะครับ ชิ้นไหนนะครับใช้ได้ไม่ได้ก็คือแจ้งเจ้าของ ถ้าเจ้าของอยากเปลี่ยนไม่เปลี่ยนก็ตามใจแล้วแต่นะครับ เราได้หมดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเราแจ้งก็จะเปลี่ยนกันเพราะว่า ได้รื้อแล้วครับ ได้ทำแล้วครับนะ mark ตัวนี้นะครับ ย้อนดูคลิปเราตอนแรกจะรู้ว่าเราต้องใช้กล้องถ่ายรูปถ่ายไว้นะครับ เพื่อดูว่า mark ตรงหรือไม่ตรง และตอนนี้ position เขาตรง ตรงของเราคือหมายความว่าตรงตั้งแต่ติดมาจากโรงงานครับ ไม่ใช่ตรงแค่เรานะ ประมาณนี้นะครับ เอี่ยมเลี่ยมทุกจุดครับ PCS T-step ครับ Ceramic Coat T-step เช่นกันครับ ใส่ไหมล่ะ ต้องใส่เบอร์นี้นะครับ ต้องประมาณนี้นะครับ Deep Scratch นะครับ เราไม่สามารถทำอะไรเขาได้ครับ ฝาข้างแตกมาลูกค้าไม่ได้ต้องการซ่อม ไม่ได้ต้องการแก้ไขอะไร เราก็ใส่กลับไปใน position เดิมที่เดิมนะครับ เลี่ยมดีนะครับ ถือว่าจบสวยใบนี้เหนื่อยจริงนะครับ เหนื่อยตรงขอบยางนี่แหละ นะครับ ใช้เวลาหลายวันโดยปกติแล้วโปรแกรมนี้ใช้ไม่เกินทำไม่เกิน 4 นี่กดไปเกือบอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์นึงเนี่ยวันนี้จบแล้วอาทิตย์หนึ่ง7 วันพอดีครับสำหรับหมวก1ใบ ได้จ้ะไม่เป็นไรผมไม่ติด งั้น Arai QauntumJ TT Doohan ใบนี้ผมขออนุญาตปิด job ไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ